ครับ ผมออฟ GoNoGuide หัวข้อนี้ข่าวปลอม คนไทยฟรีวีซ่าเชงเก้น สถานทูตยืนยันพาสปอร์ตไทยต้องขอวีซ่าเชงเก้นนะ ก็มีได้เห็นจากคอมเมนต์ในวันก่อนๆมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่ทันได้คิดอะไร เพราะเขามาถามว่าเออเดี๋ยวนี้ยุโรปให้ฟรีวีซ่าเชงเก้นกับคนไทยแล้วเหรอ คือถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ เพื่อนๆติดตามจากช่องเราเลย ช่อง GoNoGuide ช่องวีซ่าอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน <laughs> ก็คือถ้ายังไม่ได้มีการโพสต์หรือขยับอะไรเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่นะ เออ เพราะว่าของออฟเนี่ยออฟต้องมีต้นตอทุกครั้งว่าออฟเอามาจากไหน อ่า ก็อันนี้เอามาจากสองอันนะครับ อันแรกสถานทูตเลย Royal Thai Embassy Brussels ก็คือเป็นสถานทูตไทยในกรุงบรัสเซลส์เบลเยียมไง เอาเริ่มเลย ก็คือข่าวปลอมแน่นอน ต้องขอวีซ่าเหมือนเดิมนะ ก็คือตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่ายุโรปจะยกเลิกฟรีวีซ่าให้คนไทยในการเข้าเขตเชงเก้น โดยสามารถขออนุญาตผ่านระบบ etias ออนไลน์แทนได้นั้น เนี่ยที่เขาอาจจะเข้าใจผิด เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะ มันไม่ใช่นะ เออแล้วก็ไม่ใช่สำหรับคนไทยด้วยนะ etias เนี่ยย่อมาจาก European Travel Information and Authorization System เนี่ยไม่เกี่ยวกับคนไทยเลยนะ สถานทูตณกรุงบรัสเซลส์ขอเรียนว่า หนึ่ง คนไทยยังต้องเข้ารับการตรวจลงตราขอวีซ่าเชงเก้นตามขั้นตอนตามปกติ
รับตามที่พาสปอร์ตดีกว่า
ตามพาสปอร์ตไทย พาสปอร์ตไทยยังต้องขอรับการตรวจลงตรา ก็คือขอวีซ่านั่นแหละ ตามขั้นตอนปกติ ระบบ etias เป็นการลงทะเบียนก่อนเข้าเขตเชงเก้น เฉพาะพลเมืองที่ได้รับการยกเว้นการตรวจลงตรา คือยกเว้นวีซ่าเข้ายุโรปเท่านั้น อย่างที่บอกเลยไม่เกี่ยวกับพาสปอร์ตไทย ซึ่งปัจจุบันก็ไม่รวมประเทศไทยอ่ะสถานทูตเขาบอก สาม นอกจากระบบ etias ยุโรปยังอยู่ระหว่างการทำระบบเข้าเชงเก้น อันนี้เอาพูดบ่อย ระบบ Entry Exit System ees เอาเพิ่งพูดไปไม่กี่วันก่อน เอาไม่ได้เคยพูดเรื่องจะได้รับยกเว้นวีซ่าอะไรเลย ไม่เคยพูดเลย ก็คือระบบเข้าออกยุโรป ees เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวีซ่า อย่างเช่นภาพถ่ายใบหน้า ลายนิ้วมือ จุดเดินทางเข้าออก ก็คือเอามาแทนตราปั๊ม ก็คือปกติอ่ะ ก็เราเข้าปุ๊บเราเจอตมใช่ไหม ลงเครื่องเจอตมเขาก็ถ้าเข้าได้เขาก็ปั๊มตราให้เราต่อไป ees เนี่ยจะมาแทนการปั๊มตรา ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวีซ่านะ เออ เดี๋ยวค่อยพูดถึงอีกที ก็คือ สำหรับ E E อ่า ees สำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นพลเมืองของ อี ยู ที่จะเข้าเขตเชงเก้น ครับแค่การเข้าออกก็ไม่เกี่ยวกับวีซ่า ก็คือสหภาพยุโรปเนี่ยจะทดลองใช้ ees ระบบเข้าออกเนี่ยในเดือนตุลาหกแปดสับสนกับเรื่องนี้หรือเปล่า สำหรับระบบลงทะเบียน etias จำง่ายๆไม่เกี่ยวกับคนไทยชื่อยาวด้วย ก็คือจะเริ่มยังไม่เริ่มด้วยซ้ำยังไม่เริ่มปีนี้ด้วยซ้ำครับมีสองอันที่ไม่เกี่ยวกับวีซ่าเลย อ่าคือ ees ระบบเข้าออกใช้เดือนตุลาหกแปด ส่วนลงทะเบียนนั้นไม่เกี่ยวกับคนไทย etias เนี่ยใช้ปีอื่นก็ไม่เกี่ยวกับคนไทยครับจำง่ายๆมีแค่ระบบเข้าออกที่จะเกี่ยวกับเราแต่ก็ไม่เกี่ยวกับวีซ่า อ่าข้อสี่ผู้เดินทางควรสอบถามประเทศ อี ยู ที่ประสงค์จะใช้จุดเดินใช้เป็นจุดเดินทางเข้าเพื่อขอรับข้อมูลที่ถูกต้องก่อนเดินทางเสมอ หรือดูช่องอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน เกี่ยวกับการขอวีซ่าก็คือ GoNoGuide ครับมักน้อยอันดับหนึ่งของหมู่บ้านเลยเอ่อ <laughs> ทีนี้ ทีนี้เอ่อ คืออ๊อฟไม่ค่อยเป็นคนเล่นโซเชียลมาก ก็เลยอาจจะไม่ได้มารู้ไอ้ต้นตอข่าว เราก็เลยมีไปโพสต์ถามในเพจ Facebook ของ GoNoGuide เอง ว่ามีเพื่อนๆรู้ไหมว่าอยากรู้ต้นตอปล่อยข่าวปลอม คนไทยฟรีวีซ่าเชงเก้น ก็มีอยู่คนหนึ่งเขามาบอกอ๋อในกลุ่มแรกไมค์ โพสต์ไม่มีที่มาคือเพื่อนๆเวลาจะ ตัดสินว่าอะไรที่มันจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะเราต้องดู ว่ามันมีลิงก์ของทางการยืนยันหรือเปล่าหมายถึงคนโพสต์เนี่ยอ่าซึ่งของเราเนี่ยเดี๋ยวพอจบแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ ของสถานทูต ยืนยันครับสถานทูตไทยในเบลเยียมนี่แหละที่เขาบอกว่าไม่จริงแต่ต้องขอวีซ่าเชงเก้นเหมือนเดิม ครับอ่าโอเคมี แฟนประจำมาแล้วอ๋อเอาก่อนแฟนประจำมีคุณภาสยานะครับ ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะคิดว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นถ้าฟรีวีซ่าจริงๆงานใหญ่และหนักแน่ค่ะสำหรับประเทศนั้นๆหรือเราดูเว็บของศูนย์รับยื่นวีซ่าก็ได้ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าต้องจะได้ฟรีวีซ่าจริงๆเนี่ยเขาก็ตกงานแล้วนะฉะนั้นเขาก็ต้องมีมีโพสต์อะไรเอาไว้ใช่ไหมว่าเออยกเลิกแล้วนะศูนย์เราจะปิดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขายังอยู่ปกติเลย ครับแล้วก็แฟนประจำอีกคุณขอบคุณสำหรับฟรีวีซ่าเชงเก้นดีๆอืมอีกคุณลองไปดูสิว่าเขาฟรีวีซ่าจริงหรือเปล่า อยากรู้เนาะกลุ่มแรกไมล์เนี่ยคนโพสต์คนแรกเนี่ยที่เขาเข้าใจผิดเนี่ยเขาได้ลองไหม แลกไมล์ก็แลกไมล์สายการบินใช่ไหมแสดงว่าเป็นคนบินบ่อยใช่ไหม เออเขาเขาลองดูสิเขาลองดูบินเข้าไปโดยที่ไม่ได้ขอวีซ่ามาก่อนเนี่ยลองดูดิว่าเข้าได้ปะ ครับก็คือต้องมีลิงก์ที่มาของทางการที่น่าเชื่อถือถึงจะเชื่อได้ ครับก็ข่าวของสถานทูตเราพูดไปแล้วส่วนอีกอันนึงเป็น มันจะมีอะไรต่างกันไหมอ่ะของมติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กระทรวงต่างประเทศยันคนไทยต้องขอวีซ่าเข้ายุโรป ประเทศไทยยังไม่เข้าร่วมระบบ etias โอเคมันถึงเวลาแล้วที่เราจะขยายความมากขึ้นอีกหน่อย อ่า etias ก็คือ คือย่อมาจากอะไรวะ <laughs> European Travel Information and Authorization System โหคือโคตรยาว คือเป็นการลงทะเบียนที่ไม่เกี่ยวกับเราจำง่ายๆไม่เกี่ยวกับคนขอวีซ่า เพราะว่าจะใช้กับประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่าเวลาเข้ายุโรปอย่างเช่น อเมริกาออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีพวกนี้เขาพาสปอร์ตดีๆเขาไม่ต้องขอวีซ่า ปกติแล้วเขาก็ไปยุโรปปุ๊บเขาก็เข้าได้เลยยื่นพาสปอร์ตที่ตม.จบไม่ต้องทำอะไรเลยสบายจังวีซ่าไม่ต้องขอ ต่อไปก็คือยังจะเริ่มใช้ อ๋อในนี้บอกว่าปลายปีหกแปด ก็คือปลายปีนี้แต่ว่าจะเริ่มใช้กับพวกนั้นที่ไม่ต้องขอวีซ่าเท่านั้นเองต่อไปเขาต้องลงทะเบียนบ้างแล้วแล้วก็จะมีการจ่ายเงินประมาณเจ็ดยูโรสำหรับประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่าครับจำง่ายๆ etias ไม่เกี่ยวกับ คนไทยไม่เกี่ยวกับพาสปอร์ตไทยเออ ครับส่วนระบบ ees เนี่ยที่จะใช้ตอนตุลานะครับเป็นระบบเข้าออกก็คือเอามาแทนการปั๊ม การปั๊มตราในพาสปอร์ต ตอนนี้เรายังสงสัยอยู่ว่า เรา จะต้องเจอตม.ไหม เพราะว่ามันจะเป็น เป็นประตูอัตโนมัติไง ees เนี่ยนะ ก็คือเราก็ไปถึงแล้วก็คือสแกน พาสปอร์ตสแกนลายนิ้วมือสแกนม่านตากับเครื่องเสร็จแล้วเราก็เข้าไปเลยแล้วเครื่องมันก็จะบันทึก เออเราเข้าวันไหนข้อมูลของเราใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้คือเชงเก้นเนี่ยเขาอยู่ได้สูงสุดแค่เก้าสิบวันในหนึ่งร้อยแปดสิบวันเราเป็นพาสปอร์ตประเทศที่ไม่ได้ฟรีวีซ่าฉะนั้นเรายังไงก็อยู่ได้มากที่สุดแค่นั้น ฉะนั้นเรา ถ้าเราอยู่เกินขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะก็จะแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานเออทีนี้แหละคนจะอยู่เกินก็จะยากขึ้นเขาทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้คนอยู่เกิน แล้วก็จะไม่มีตาปั๊ม หมายถึงว่าถ้าเราใช้ประตูเข้าออกยุโรป E อ่า ees เนี่ย Entry Exit System เนี่ยก็คือต่อไปจะไม่มีตาปั๊มแล้วแต่เราคิดว่าน่าจะไม่ต้องเจอตม.ครับยังไม่มีอะไรยืนยันก็เลยบอกว่าน่าจะไม่ต้องเจอ ฉะนั้นไอ้เรื่องฟรีวีซ่าไม่มีไม่เกี่ยว อ่าครับคุณภาสยาก็ยืนยันทุกอย่างยังคงปกติอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ครับอย่าลืม ข่าวจริงต้อง ต้อง ต้องดูว่าโพสต์ต้นตอเขามีลิงก์ที่มาหรือเปล่าหรือไม่ก็เนี่ยดูช่องอันดับหนึ่งของหมู่บ้านอย่าง GoNoGuide ถ้ายังไม่ได้โพสต์อะไรเลยก็แสดงว่าไม่เกี่ยว อ่าแล้วทีนี้คือ ในข่าวนะของมติชนก็กระทรวงต่างประเทศยันคนไทยยังต้องขอวีซ่าเข้ายุโรปชี้ประเทศไทยยังไม่เข้าร่วมยังไม่เข้าร่วม etias ซึ่งเอาอธิบายไปแล้ว กระทรวงต่างประเทศขอชี้แจงดังนี้อ่ะเมื่อกี้สถานทูตไง อันนี้คือเป็นเฮดของสถานทูตคือกระทรวงต่างประเทศ ก็คือกระทรวงต่างประเทศแจ้งข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ว่าได้รับข้อมูลจากสถานทูต เอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซลส์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว คือกรุ๊ปแรกใหม่นี่คือเขา มีอิทธิพลขนาด <laughs> สร้างข่าวลือได้ขนาดนี้เลยหรือเออกรุ๊ปเล็กๆอย่างเรานี่โพสอะไรไปก็คงไม่มีไม่มีกระแสอะไรนะ <laughs> เออ เดี๋ยวลองโพสต์บ้างเดี๋ยวคนไทยจะได้ฟรีวีซ่าเชงเก้นปุ๊บ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เอ่อหนึ่ง คนไทยยังต้องขออ๋ออันนี้ก็เหมือนเหมือนกับที่สถานทูตโพสต์ ข้อความเดียวกันครับเอาแค่สรุปสรุปแล้วกันก็คือคนไทยยังต้องขอวีซ่าเชงเก้นตามปกติอ๋อพาสปอร์ตไทยเออ นับเขานับที่พาสปอร์ต ระบบ etias เป็นการลงทะเบียนก่อนเข้าเขตเชงเก้นเฉพาะพลเมืองจากประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่ากับยุโรปเท่านั้นของเรายังต้องขอวีซ่าฉะนั้นเราไม่ต้องจำเลย etias ไม่ใช่คำของเราไม่เกี่ยวกับเราซึ่งไม่รวมประเทศไทยอันนี้เขาบอก นอกจาก etias แล้ว ยุโรปยังอยู่ระหว่างการจัดทำระบบ เข้าเขตเชงเก้นก็คือ Entry Exit System เก็บข้อมูลส่วนบุคคลเช่นภาพถ่ายใบหน้าลายนิ้วมือจุดเดินทางเข้าออกทดแทนการปั๊มตราเข้าเมือง แต่ไม่มีคนมาปั๊มแล้วเราก็ไม่ไม่ควรต้องเจอตม.ถูกไหม เพราะเขาไม่ไม่ปั๊มให้เราตม.มีหน้าที่ปั๊มตราไงอนุญาตปึ้งไป เออไม่มีคนปั๊มแล้วอ่ะ ฉะนั้นก็ไม่ควรจะต้องเจอนี่ถูกไหม ก็ดีไง <laughs> เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเต็งเวลาลงเครื่องใช่ไหม แต่ถ้าเกิดแล้วเรามีเคยมีประวัติอะไรไม่ดีนะเขาจะรู้ทันทีเลยนะเขาก็จะมีตม.วิ่งมาอยู่ดีถ้าแบบว่า สแกนใบหน้าปุ๊บแอดใบหน้านี้เคยอยู่เกิน เขาก็เดี๋ยวจะมีตม.วิ่งมาอยู่ดีเชิญเข้าห้องเย็น เอออันนี้ ก็คือ ees เนี่ยจะเกี่ยวกับพาสปอร์ตไทยแน่นอนเพราะว่าจะใช้กับทุกคนที่ไม่ได้เป็นพลเมือง อี ยู อืมฉะนั้นทุกประเทศที่มาจากนอก อี ยู ฉะนั้นก็จะใช้ ก็คือจะเริ่มใช้ตุลาปีหกแปดครับก็อีกแค่เจ็ด แปด เก้า สามเดือน
อันนี้ก็คือเกี่ยวกับคนที่ขอวีซ่าด้วย
อ่าเกี่ยวกับคนขอวีซ่านะอันนี้เกี่ยวกับเรา ees
คือคนที่ได้วีซ่าแล้ว
ได้วีซ่าแล้วแล้วก็เดินทางเข้าไปก็จะเจอ
เข้า
ระบบเข้าออกเชงเก้นก็คือ ees อ่าแล้วส่วนไอ้การลงทะเบียนอะไรที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับพาสปอร์ตไทยนี้ก็คือจะใช้หลังจากที่ทดลอง ees สำเร็จแล้ว โอเคผู้เดินทางควรสอบถามประเทศสมาชิก ที่ของ อี ยู ที่จะเดินทางเข้าเพื่อขอรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องเสมอไป ก่อนการเดินทางเสมอหมายความว่าเราได้วีซ่าจากประเทศไหนมาถ้าเราไม่ชัวร์ เราก็อีเมลไปถามสถานทูตประเทศนั้น ก็เข้าเว็บสถานทูตแล้วก็จะมีบอก อืม แล้ว อ๋ออ๋อแล้วก็สุดท้ายนะครับออฟมีทำข้อมูลไปแล้ว เกี่ยวกับการเข้ายุโรปนะก็ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็วิดีโอที่ออฟพูดข่าวเนี่ย ของสถานทูตเนี่ยลิงก์ของสถานทูตเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้วิดีโอนะครับ โอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆต้องการดูย้อนหลังนะครับก็ดูที่ YouTube ช่อง GoNoGuide แล้วก็ถ้าติดตามสนับสนุนก็คือ โกโนไกด์ ดอท คอม ครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับ